ราคาผักวันนี้ ปลูกผักขาย เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อับเดทราคาผักวันนี้วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขะแหนงกะหล่ำปลี วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนวันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียววันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียววันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองวันนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอกวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือกวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนวันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียววันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียววันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียววันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็กวันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลางวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดสิบกรัมวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ผักปลังวันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ผักสลิดวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีวันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อ หกร้อย ลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก เห็ดกระด้างวันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ